เลิกงานแล้วพี่น้องจ้า ลมแฮงแต่เช้าโอ้ย ฝน ตกแล้วก็เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยพี่น้องจ้าอืม คันว่ามันลำบากมันก็ลำบากพี่น้องข้อยบ่คิดว่ามันลำบากข้อย ความสำเร็จมันคือการลงมือทำส่ำนั้นล่ะพี่น้อง สิเอาอย่าไปคิดว่าโอ้ยข้างหน้ามีปัญหาจั่งซั้นจั่งซี้อย่าไปคิดพี่น้องจ้า ลงมือเฮ็ดซะก่อนปัญหามันมีไว้ให้แก้เฮาบ่ทันได้รู้ว่าปัญหามันคืออิหยังข้างหน้าอย่าฟ้าวไปตัดสินปัญหาของ เจ้าของถ้าสุผู้ทุกคนพร้อมอย่าไปตัดสินปัญหาของผู้อื่นว่าพี่น้องเอาเรื่องจริงอยู่ต่างแดนอยู่ต่างแดนนี่พี่น้อง งานคือสิ่งสำคัญเด้สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดงานเด้อคนใดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็ เพิ่นมีเหตุผลของเพิ่นอย่าไปเว้า ให้กัน อืมที่ข้อยเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง ตั้งใจ เรียนหนังสือให้มันได้ภาษาคือข้อยนะ สมัยก่อนนะอันคนเว้าข้อยคือหยังข้อยก็บ่เอาใจใส่พี่น้อง เพราะว่าอัน เออ เอาใจใส่คนสำหรับคนที่เพิ่นอัน ให้เกียรติเราแล้วบอกเราในทางที่ดีเราก็เอามา ไอ้ มาใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้เรื่องจริง เรียนหนังสือข้อยก็เรียนบ่จบหรอกแต่ว่าข้อยรู้จักช่องทางของมันข้อยก็ ข้อยยอมรับว่า ข้อยก็สำเร็จไหมซุมื้อข้อยก็สำเร็จพี่น้องข้อยมีการมีงานงานบรรจงบรรจุ ได้เรียนหนังสือไปนำ ได้เฮ็ดงานไปนำได้มีเงินเดือนเจ้าของไปนำแบ่งเบาภาระ อั่น ผัว บางคนเพิ่นว่า ผัวข้อยเลี้ยง บ่ได้อั่น อยู่บ้าน ซื่อซื่อเอาก็แล้วแต่บุคคลล่ะเนาะชีวิตไผชีวิตมันพี่น้องมีหลายเหตุผลที่เป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้เฮ็ดงานเป็นหยังเพิ่นคือบ่เฮ็ดงาน บางคนผัวเพิ่นก็เลี้ยงดีบางคนก็ อั่นยากลูกยากเต้า บางคนเพิ่นก็บ่ทันได้ถึงเวลาของเพิ่นบางคนเพิ่นก็อั่น ยังเรียนหนังสืออยู่บางคนก็เพิ่งเพิ่นเราก็เพิ่งมาเพิ่นก็อยากเฮ็ดงานพอตายเพิ่นก็มี พี่น้องอันนี้เรื่องจริง เปียกเบิดพี่น้องจ้า อืม นั่นล่ะที่รู้ทางแรกน่ะคืออั่น ไปอั่น เรียนหนังสือพี่น้องให้มันได้ให้ได้ภาษาไฟฟ้าก็หนาวขี่จักรยานมาก็หนาวพี่น้อง หนาวก็เลยอั่นนั่งรถบัสเพราะรถบัสก็อยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องบ่มีปัญหาอืม แม่นจนควันออกปากพี่น้องมัน มันอั่นลำบากไหมมันก็บ่ลำบากดอกที่ข้อยเว้าสำหรับข้อยบ่ลำบากดอกข้อยก็สู้มาจนถึงสิบสามสิบสี่ปีนี่แหละพี่น้องจ๋าเออคนเรามันมีผิดพลาดไปบ้างธรรมดาแต่อย่าเฮ็ดผิดพลาดเรื่องซ้ำๆเดิมๆพี่น้อง อดีตคืออดีตถิ้มค่อยๆถิ้มมันไปอาจสิบ่ลบเลือนได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆถิ้มมันไปเออผู้ใดก็อยากได้เบิดแหละเนาะผัวฝรั่งคนรวยๆแล้วมันเปย์เรานี่เรา พอเบิ่งแล้วมันฝืนมันฝืนเจ้าของโอ้ยสี่สิบปีนี่หาแม่นว่าซั่นเว้าขอโทษเด้อพี่น้องภาษาชาวบ้านหาจนแบบว่ามาจักจักปีละครึ่งชีวิตละบ่ได้จักเทื่อปะละผัวรวยๆโอ้ยมาหาเฮ็ดงานซะตอกซั่นดอกซั่นดอกอืมหาเฮ็ดการตั้งแต่ข่อยลากกระเป๋ามาสวีเดนพี่น้องอันข่อยก็อันไปเรียนหนังสือหนังสือเฮ็ดเบิดทุกอย่างขายของข่อยเฮ็ดอีหลีพี่น้องซอยพงซอยผัวข่อยก็เฮ็ดข่อยเฮ็ดข่อยบ่แม่นว่าข่อยเว้าอีหลีข่อยเฮ็ดแต่ว่ามันผิดพลาดตรงนั้นคือว่าความเชื่อใจหลายอย่างพี่น้องอืมเฮ็ดงานดำนะเฮ็ดหลายพี่น้องสมัยนั้นโอ้ยอย่าไปเฮ็ดอันนี้เด้อดีถูกตรวจสอบพร้อมก็เลยมาเว้าให้ฟังวีซ่าก็ได้ช้าเด้ผู้ใดเฮ็ดแบบนั้นน่ะเรื่องจริงอืมอยู่กับแฟนเก่าสมัยนั้นเว้าให้ฟังดอกอืมผิดพลาดตรงนั้นพี่น้องเฮาที่ข่อยเว้าให้ฟังแล้วฟ้าวเรียนหนังสือฟ้าวเรียนหนังสือแล้วไปหาเฮ็ดงงเฮ็ดงานไปนำอันเรียนหรือไผจบก็ฟ้าวหาเฮ็ดงงเฮ็ดงานพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ผัวบ่ได้อ่า support ที่ข้อยเว้าฟังมาใหม่ๆซุมเพิ่นมาอยู่โดนโดนเพิ่นสิรู้เบิดล่ะชีวิตไผชีวิตมันเขาเว้าซื่อสิเว้าให้กันบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะก็เคยผิดพลาดมาแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนพี่น้องเฮามาแก้ไขในปัจจุบันดีกว่าแต่ว่าซุมื้อยอมรับไหมว่าอ่าสบายสบายใจสบายกายแล้วก็อ่าบ่ได้มาห่วงหน้าพะวงหลังอิหยังพี่น้องเขาก็มีอ่าภาระหน้าที่คือกันส่งทางบงทางบ้านตามที่ส่งได้อืมข้อยก็ต้องเก็บไว้ข้อยแหน่จักหน่อยพี่น้องแยกแยะใช้ให้มีประโยชน์ที่สุดเพราะบ่แม่นว่าคนขี้เหนียวดอกพี่น้องแฟนข้อยก็บ่แม่นคนขี้เหนียวต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งแต่ว่าเพิ่นสิจ่ายข้อยกล้าเว้าว่าเพิ่นสิจ่ายมากกว่าข้อยข้อยช่วยเพิ่นอ่านิดๆหน่อยๆค่าน้ำค่าไฟพี่น้องก็เว้าแบบบ่อายเนาะแต่ว่าบางอย่างข้อยเตือนเด้อพี่น้องเด้อชีวิตในต่างแดนหรือว่าอิหยังมากมายอย่าไปเว้าออกในโซเชียลชีวิตส่วนตัวให้เขาฟังคนฟังมากพี่น้องบ่มีผู้ใดหลายๆคนอ่าสิมาเห็นดีเห็นชอบเราแล้วก็สิมาซ้ำเติมเราเอาในสิ่งที่มันคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับหมู่หลายๆคนประสบการณ์ดีๆมาเว้าให้สู่กันฟังสิดีกว่าข้อยก็บ่แม่นว่าคนดีเลิศประเสริฐศรีพี่น้องแต่ว่าข้อยยอมรับว่าข้อยผ่านจุดนั้นมาหลายอย่างผ่านมาหลายๆอย่างคือกันพี่น้องอืมล้มลุกคลุกคลานจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโอเคกับชีวิตพี่น้องอายุข้อยก็สิสี่สิบแล้วข้อยก็ขอใช้ชีวิตแบบอ่ามีลมหายใจอยู่ให้มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์พี่น้องเพราะว่าความทุกข์มันก็เจอมาแล้วสามปีสี่ปีที่แล้วพี่น้องโอเคพี่น้องคะรถบัสมาแล้วผู้ใดอัน ที่มาใหม่ๆที่ข้อยเว้านั้นตั้งใจเรียนมันจบเด้อพี่น้อง ได้ยินข่าวว่ากฎระเบียบของเขาเจ้านี่เปลี่ยนเด้พี่น้องเรื่องวีซงวีซ่า หนังสอกเรียนหนังสอกหนังสือเรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงานได้หลายอย่างเด้ได้ยินว่าสิมีฮอด อันได้สอบพู้นเด้สัญชาติก็ได้วีซ่าหรือหยังแต่ว่าก็อย่าไปตื่นเต้นแต่ว่าเรื่องภาษานั่นพี่น้อง บางคนเพิ่นก็รู้ได้หลายดอกเพิ่นบ่ได้มาเว้าคือข้อยแต่ว่าข้อยแค่เว้าให้ผู้เจ้าฟังว่าผู้ใดมาใหม่ย้ำที่สุดคือ ภาษาพี่น้องภาษาให้ได้มันสิช่วยเป็นรากฐานของเราในการดำรงชีวิตแล้วต่ออายุเราถ้าคุณมาอยู่สวีเดนถ้าคุณคิดว่าคุณไม่คิดว่าจะย้ายไปไทยแบบโดย อ่าถาวรถ้าคุณจะมาปักหลักอ่าอยู่สวีเดนซะก่อนหาเงินหาคำหรือบางคนเพิ่นสิเอ่อ บางคนเพิ่นก็มา แบบมาปักหลักเลยนี่นั่นล่ะที่เขาเว้า
สิเฮ็ด อั่น ดอง อั่น พี่น้อง อั่น ดองบักแตงกับดองแครอทไว้ อั่น อันนี้น้ำ อั่น ให้มันเย็นซะก่อนพี่น้อง น้ำเกลือ แต่ว่าข้อยบ่ใส่ อั่น น้ำส้มสายชูพี่น้อง ข้อยใส่น้ำบักนาวแทน แล้วแต่น้ำผึ้งแล้วก็เกลือ แล้วก็ อั่น ข้อยใส่น้ำผึ้งอิหยังก็ได้พี่น้องนี่ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้พี่น้อง บ่มีน้ำตาลบ่มีอันนี้ อืม ใส่น้ำผึ้งเอา ใส่เท่าใดแล้วแต่ ปรุงเอา แต่ว่าข้อยใส่ อั่น น้ำบักนาว เกลือส่ำนั้น เดี๋ยวให้มันเย็นซะก่อนจั่งสิเทลงพี่น้อง เอาไว้ท่า อันนี้เอาไว้กินกับข้าวต้ม ดอง ดองไว้ประมาณสักสองสามมื้อก็กินได้ละพี่น้อง อืม ดอง เอาไว้ท่ายำก็ได้ ยำ ยำ อั่น แตง แตงดอง ยำ อั่น แครอทดองใส่หอมไปนำแหน่พี่น้อง อั่น แก้หวัด บ่ได้เฮ็ดไว้พี่น้อง อืม ซื้ออยู่นำ อั่น นำร้านเขาน่ะมันมีสารกันบูดพร้อมพี่น้องเลยบ่เฮ็ด เฮ็ดไว้ท่ากิน เจ้าของ อืม เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องบ่มีอันนั้นว่าเราเฮ็ดกินบ่พออาทิตย์เราก็เบิดแล้วพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดไว้โดน อืม พี่น้องแก้หวัดแก้ไข้ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตามก็บ่เป็นหยังพี่น้อง คนให้มันเย็นจั่งสิมาเทลงแล้วก็ปิดฝา อั่น ขวดกาแฟ อั่น แฟนน่ะพี่น้องนี่ ขวด ขวดกาแฟแฟน แล้วบัดทีนี้แล้วเขาก็รอเขาก็ต้มน้ำเดือดเดือดดีดี ฆ่าส่งฆ่าเชื้อพี่น้อง จั่งสิมา อั่น เทลงพี่น้องจ๋า อีกสองสามมื้อก็ กินได้พี่น้อง ป่นปลาพี่น้อง ใส่แต่เกลือ หอม ซอย อั่น บักพริกใส่ หัวหอมมีผักหยังกับ อั่น พริกหยวก ผักเหลือเฮ็ด อั่น ปอเปี๊ยะมื้อวานนี้ อั่น บ่ ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ อั่น ใส่เกลือเอา แบบเข้ม บ่ใส่ปลาแดกพี่น้องย้านมันคันคอบ่ใส่ปลาร้า แซ่บอยู่ ตัวเอาอืม อืม มันหอม มันโล่ง หายใจทั่วอีหลีข่อยน่ะ บ่พี่น้องสิตักใส่ถ้วยเด้อบัด ไปกินรอข้าวสวยก่อน โอ้ แซ่บอยู่ดอกปลาทูน่าแม่พี่น้อง อืมว่าสิเฮ็ดสลัดบ่เฮ็ดดอกเอามาป่นเอา บ่ใส่ปลาแดก เว้าฟังล่ะมีส่ำนี้พี่น้องแก้หวัดแก้หวัด โล่งคอเลยล่ะถ้ากินอันนี้ได้ เขาว่าดอกว่าหมู่แนะนำมา บ่อยากกินเนื้อกินสัตว์อันเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อหมาโสดพี่น้องเนื้อไก่อันกินปลา สดเอาโล่งกับหอม พี่น้องข้อยผัดเห็ด เห็ดเผิ้งหวานน่ะอันแช่ในช่องฟรีซไว้แล้วก็เอาออกมาไว้แล้วก็สิอันเฮ็ดน้ำพริกเห็ดแหน่จักหน่อย แล้วก็สิผัดอัน อันนั้น ผัดกะเพรา น้ำมันหอยนะพี่น้องผัดน้ำมันหอยก็ได้พี่น้องกับต้มอัน มื้อนี้ ลูกชายกับผัวติดหวัดแล้วค่ะอืมไข้หวัดบ่มีโตร้อนพี่น้องแต่ว่าก็ระวังไว้จักหน่อย ระวังไว้อืมข้อยก็สิเฮ็ดแจ่วใส่อัน แจ่วเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเผ็ดเผ็ดแหน่กินกับผักอืมลวกผักแล้วก็ผัดน้ำมันหอย เซฟเจ้าของไว้เฮ็ดงานเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องกินข้าวเหนียวร้อนร้อนกับ ไก่ทอดกับอันต้มซุปไก่ให้แฟนพี่น้อง ตำแจ่วพริกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแต่ สิมักแหลกบ่แหลกนะพี่น้องข้อยคั่วแต่ว่าคั่วแห้งกว่านี้บ่ได้พี่น้องจ้ะ เหม็นกุบบ้าน ฮอดไอ้ตารางพู้นฝรั่งบางคนเขาก็บ่คืออั่นเราเดะพี่น้องเขาแจ้งโลด <laughs> มึงเฮ็ดอิหยังคือเหม็นบ้านแท้ แล้วแต่ผู้ลางคนดอกพี่น้องคันถูกอั่น เพื่อนบ้านอั่น ดีก็ไคแหน่อืมก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราก็เป็นมิตร ทางนี้เป็นมิตรเบิดซุคนล่ะพี่น้องบ่เป็นหยัง บ่ว่าอั่นคันฉันเฮ็ดกับข้าวเหม็นแล้วฉันขอโทษเด้อเราไปขอโทษไว้ก่อนพี่น้องอืม ไปขอโทษไว้ก่อนคันว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังมันฉันบ่ได้กินว่าซั้นอืม เบิ่งพี่น้องตำจั่งสิเอาเห็ดลงบาดนี้ เห็ดลงตำ ส่วงพู้นเด้นี่พี่น้องตำแต่ละหน่อยก่อน แล้วล่ะพี่น้องง่ายๆ เดี๋ยวสิตักใส่กระปุกแหน่ ไปแต่กินตักใส่ถ้วยแหน่พี่น้อง อือง่ายๆพี่น้อง เอาคั่วหอมกระเทียมเรียบร้อย พริกเรียบร้อยพี่น้อง ยามคั่วใส่อัน ใส่เกลือนำพี่น้อง อืมแต่ไผบ่ค่อยกินปลาแดกหลายใส่เกลือเข้าไป แต่ว่าอย่าฟ้าวใส่หลายพี่น้อง อืม แต่แซ่บแต่แซ่บเดี๋ยวลวกผัก ง่ายๆพี่น้องกินตามที่มี เห็ดแจ่วเห็ดอันเผิ้งหวาน อันนี้อัน ป่นปลา เมื่อวานนี่พี่น้อง อันนี้ป่นปลาข้อยก็ใส่ไปนิดนึง อืมอันนี้ไว้ โอเคพี่น้อง แล้วแล้วตักใส่ถ้วยแล้วก็สิแบ่งใส่อัน ไว้จะกินแหน่สิไปเฮ็ดงานพี่น้องวันจันทร์น่ะขายหลายมื้อแล้ว ต้มไก่พี่น้อง แฟนมันก็กินคือกัน โอ้ โทษพี่น้อง ตักผิดทาง สดร้อนๆใส่อัน แฟนข้อยเพิ่นกินเบิดอยู่พี่น้องเพิ่นบ่ติว่ามีกระดูกบ่มีกระดูก แต่ว่าปลานางบ่ค่อยกินส่ำนั้นล่ะ ปลาบ่ค่อยกิน สิกินแต่พวกอัน ไก่ หมู เนื้อ อืม กิน ผัดกะเพราแฮ่งมัก แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้กินพี่น้อง ผัดกะเพราบ่ได้เฮ็ดให้กิน ซดร้อนร้อนพี่น้องแก้หวัด น้ำ ไปบาดนี้ นี่ก็สิตักเอาแต่อันผักหลายๆเบิ่งอาหารข้อยมื้อนี้ แจ่ว อันนี้อัน ปลานี่ลูกนี่แบ่งไว้นะพี่น้อง เก็บไว้แบ่งไว้ ไปกิน ไปบานพี่น้องข้าวเหนียว ซ้ำนี่ละผัก โอ้เดี๋ยวรอผักก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวสิกินกับอัน แครอทดองพี่น้องดองเองเด้ บักแตงดอง อืม แตงดองแตงดองเอาเอง ใส่อัน ไว้ถ้ายำพี่น้อง แตง มีหัวหอมพร้อมพี่น้อง แตงดอง ยำ เอาไว้ถ้ายำยำอันใส่กินกับข้าวต้มพี่น้องแซ่บ โอเคพี่น้อง เอาส่ำนี้ละผักสดบ่มีพี่น้อง บ่ค่อยได้กินผักสดปานใด พี่น้อง แนวกิน ข้าวเหนียว ผัวอยู่ทางพุ่นลูกอยู่ทางพุ่น บ่มีผักอัน ผักสดอันบ่พี่น้องมีแต่แตงดองกับอัน แครอทดอง อืม พริกหยวก คำนี้ล่ะคำนี้ก็แซ่บนะ แซ่บไว้ อืม มาพี่น้อง หิมะหลังบ้าน ละลายฝนตกพี่น้องเดี๋ยวมันก็มาอีก อืมคนเด็กน้อยเล่นตั้งแต่มันหนาว ออกมาเก็บของหลังบ้าน ตัวนอนอยู่พุ่นไข้แตก อืมไข้เป็นหวัดเศร้าละทางนี่ มันป่าเห็ดข่อยพี่น้อง ติดกับหลังบ้านเลยแหละกันเล่ายาวจนฮอดบ่ ปีหน้าพุ่นแล้วจั่งสิพ้อกันใหม่บาดนี้เก็บเห็ดก็ได้ เพราะว่าอั่น มันหนาวหิมะลงพี่น้อง
Make twelve million dollars a year or you make twelve thousand a year. If you spend every bit of money that you
ไฟ ไฟบ่อน
every single year, uh, you both end up in the same place, the same struggle, the same chaos.